เบามาอันใด
คุณยายชื่ออะไรครับ คุณยายชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อเดิมเหรอคูณยายคูณ
ชื่อเดิม โอ้คุณยายตอนนี้อายุกี่ปีครับ
แปดสิบห้า
โอ้คุณยายยังแข็งแรงนะแปดสิบห้านี่เดินได้ไหมนี่
เดินก็จับไม้เดิน
อ๋อ
ถ้าเดิน เฉยๆก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ทำไมถึงเดินไม่ได้ครับ
มันเจ็บ เจ็บขา
อ๋อเจ็บขาล้ม
มันดม
อ๋อล้มอืมล้มโอ้แปดสิบห้าปียังดูแข็งแรงเลยนะ
มันดม ล้ม ดมลงตั้งแข้งเต็งขา
อ๋อยังดูสาวอยู่เลยนะนี่แปดสิบห้าปี
ฟันยังไม่ขึ้น
ฟันยังไม่ขึ้นเหรอครับ <laughs> เห็นไหมความสุขของคนนั้นอยู่ที่ความพอใจนะครับ แม้ว่าร่างกายจะเจ็บป่วย แต่คุณยายคูณก็
ลูกก็ไม่ได้มากได้สิบสองคน
ว้าย ครับขณะนี้คนที่ดูแลคุณยายคือใคร
คนที่สามที่นี่
อ๋อนี่แม่เพิ่มพร
เออแม่เพิ่มพร
อ๋อเป็นคนที่มีความกตัญญูอย่างมาก ดูแลลูกอย่างคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่ นี่คุณคุณพ่ออะไรครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
โอ้คุณพ่อโฮมโอ้ ยังสามารถที่จะเดินทางได้
อาปากได้ที่เรา
แก้วก็บ่มี
อ่านี่คือ
คือกันน่ะ
ความภูมิใจที่คนอายุ แปดสิบห้า ปี ยังสามารถที่จะอยู่ได้
อะไรเนาะ แต่บอกคอยเลยว่าลูกคอยคอยอง
อ่า นี่ครับ เป็นคนที่
เออ
แข็งแรงครับ ชีวิตของคนเรานี้ถ้าสามารถที่จะทำใจได้ อยู่อยู่กับธรรมะ ก็มีความสุขได้ใช่ไหมคุณยาย
ฮะ
มีความสุขได้ใช่ไหม มีความสุขไหมครับ
มีความสุขไหม
มีอยู่เพราะว่าพ่อ
ครับ
มีคนสุขกับลูกสาว
อ๋อครับผมครับ
เขาดูแล
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนอายุสูงวัยทุกท่านนะครับที่กำลังชมรายการอยู่
ยามข้าวเขาก็หาไม่กินยามถ่ายก็มีไม่ได้
ครับ แม้ว่าท่านจะมีร่างกายที่เจ็บป่วย แต่ก็สามารถที่จะมีความสุขได้ เพราะกำลังใจและการดูแลอย่างดีจากลูกๆครับ